เมนูมื้อนี้เป็นเมนูคิดอยากเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝนตกลิ้นยันตอนเช้าเนาะก็เลยพากันชวนกับหญิงเปิ้นต้มไก่กับตำบักหุ่งปะมึงสันดอกมื้อนี้หญิงไปเลาะตลาดลาวนะคะเป็นร้านอาหารอีสานเนาะค่ะสิมีพวกของอาหารอีสานเป็นแบบเพิ่นไปขนเอาของมาแต่บ้านน่ะหญิงมาขายนะคะเจอยอดมะขามอ่อนก็เลยอยากต้มไก่หญิงเอ้ยเบิ่งโลดพวกผักหญ้าข่าขิงอาหารแบบบ้านๆเฮาถ้าใครอยากซื้อก็ต้องไปร้านนี้เลยเนาะค่ะอยู่ในซอยเก้าสิบห้านะคะสุขุมวิทเก้าสิบห้าหญิงก็เลยได้ไก่น้อยมาโตนึงมาต้มสิต้มใส่ใบมะขามอ่อนแซ่บๆจ้ามื้อนี้ใบมะขามอ่อนงามงามหญิงเอ้ยฝนก็ตกลิ้นพอดีนะคะมาคั่วไก่บะโลกโปกเปกแล้วก็สิต้มซดน้ำร้อนๆเตรียมเครื่องตำบักหุ่งทาหญิงเปิ้นให้หญิงเปิ้นขึ้นมาตำทั้งเครื่องตำบักหุ่งมื้อนี้ก็ครบเครื่องแห้งหญิงเอ้ยเดชะบุญได้บักหุ่งดำเนินมาหญิงเอ้ยตำบักหุ่งดำเนินนี่เว้ากะว่าเว้าเด้อหญิงมันแซ่บมันจะกรอบกรอบกรุบกรุบตำจังใดก็แซ่บถ้าตำบักหุ่งดำเนินหันฉันเว้าโลดมื้อนี้แฮงสิตำลาวแบบบ้านๆนะได้มักอึกมานำจ้าสี่ห้าหน่วยถุงละสิบถุงละยี่สิบบาทหญิงก็อยู่ร้านที่ซื้อไก่หั่นแหละจ้ะทุกคนมักอึกภาษาไทยฉันบ่แน่ใจเด้อว่าเรียกว่าหยังเป็นมะเขือค่ายมะเขือที่มีขนแล้วก็มาขูดๆออกหั่นน่ะหญิงที่เด็ดเคล็ดลับมื้อนี้นะคะได้น้ำปลาร้าคูนงจ้ะทุกคนสิเอามาใส่ในตำบักหุ่งฉันกินยี่ห้อนี้ประจำนะคะลูกเพจ เอฟ ซี ถามเขามาหลายหลายจนฉันขี้คร้านตอบหญิงคือเบิ่งจนเซ็ต inbox ในข้อความเพจไว้นะคะว่าเป็นข้อความอัตโนมัติเนาะทุกคนก็คือถามเขามาหลายเนาะค่ะว่าใส่ปลาร้ายี่ห้อหยังกินน้ำปลาร้าคูนงค่ะทุกคนถามเขามาก็สามารถทักไปสั่งซื้อที่เพจนี้ได้เลยเด้อค่ะเป็นเพจโรงงานของน้ำปลาร้าโดยตรงมื้อนี้ตำใส่มะกอกใส่ปูนาแล้วก็ใส่มะเอิกหญิงเอ้ยมาเด้อจวดจาดฟาดบึ้มน้ำกันตอนแรกว่าสิพากันกินบ่เหมือนที่หญิงตำโคกบากยายกินกันสองคนกับหญิงเปิ้นนะคะไอเชเวงเพิ่นยังบ่หิวหญิงกินทอดเนื้อแห้งไปบางบายหันเพิ่นก็เลยบ่อยากฉันก็เลยจัดแบบจวดจาดฟาดบึ้มกับหญิงเปิ้นเลยต้มไก่กับต้มฮ้อนๆหญิงลวงน้ำแน่จักหน่อยเพราะว่าอีหยังซุ่มฉันมักสูตรหญิงเอ้ยสูตรน้ำจนคอแหบคอแห้งพุ่นละเด้อมาจ้ะทุกคนอาหารแลงของเฮามื้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วบ่ได้นึ่งข้าวดิหญิงซื้อข้าวเหนียวห่อมานะคะมาตำบักหุ่งกับต้มไก่ก็จนมืดแล้วจ้ะทุกคนเปิดแอร์อีกบัดที่นี่ฝนก็ตกลิ้นอยู่ข้างนอกฝนตกลิ้นก็แม่นอยู่หญิงแต่ว่ามันฮ้อนมันเอาแห้งนะคะเบิ่งโลดเหือย่อยเหือยางเติมน้ำว่าสั่นเติมตั้งหลายรอบดิหญิงซุ่มสันพากันสูตรน้ำต้มไก่โพดโพยังแต่ตอนน้ำเหมือดก่อนตอนยังว่าพากันกินต้มไก่จังไหนจังบ่กินตอนพากันสูตรแต่น้ำตำบักหุ่งกะแซ่บแซ่บหญิงได้ใบผักเน่าสดแล้วก็ใบกระถินยอดกระถินเนาะจ้ะยอดอ่อนกระถินหญิงงามงามกำละสิบบาทซื้อมากินกับตำบักหุ่งตายบาทไปอีกมาเด้อทุกคนเด้อมาแซ่บๆน้ำฉันตำบักหุ่งมื้อนี้เบิ่งโลดหญิงอย่าว่าฉันเว้าเอาแซ่บนัวหลายขาดหยังว่าตีขาดปลาแดกตอนมาใส่น้ำเนาะค่ะทุกคนเบิ่งโลดสีสันเปิ้นก็ลาวผักเน่าขนาดหญิงเอ้ยผักเน่าดิบกินกับตำบักหุ่งแซ่บเด้อผู้ใดบ่เคยกินลองเด้อหญิงแต่ก็ว่าก็แล้วแต่ผู้มักดอกว่าเนาะลางคนเพิ่นก็เข้าบ่ถึงมาแซ่บๆน้ำฉันหญิงมื้อนี้ไปแล้วเด้อจ้าทุกคนอย่าลืมเด้อค่ะสำหรับลูกเพจคนใดสนใจสั่งซื้อน้ำปลาร้าทักไปที่เพจโรงงานน้ำปลาร้าของคู่น้องโดยตรงได้เลยจ้ามื้อนี้ไปแล้วมากินยั่วเว้านัวหัวม่วนซ้ำนี่แหละทุกคนขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องน้อยๆช่องนี้ของเฮาเด้อค่ะมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า